ฟังไหม ให้ฟังหูได้ยินนะลูกนะว่าเงินเนี้ยมันกำลังไหลเข้าบัญชีเรานะคะครูกำลังทำพิธีฝังรูปฝังรอยการเงินให้กับพวกเราวันนี้หูฟังแล้วรู้สึกว่ากำลังไหลเงินที่ได้ยินนะมันกำลังไหลเข้าบัญชีเราตาเห็นให้รู้ว่าเงินทั้งหมดมันเป็นเงินของเราเงินกูเงินกูเงินกูเงินจักรวาลให้กูวันนี้และนะคะ ขณะที่หนูฟังหนูเห็นนะให้หนูได้กลิ่นเงินเข้าใจคำว่ากลิ่นเงินไหมลูกเคยดมกลิ่นเงินไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลิ่นเงินใหม่ๆรู้สึกว่ากลิ่นเงินนั้นมันเป็นของเราแล้วรู้สึกเฉลิมฉลอง1 นาที 8 วิครูจะเปิดให้เราฟังพร้อมไหมลูก พร้อมแล้วไปฟังกัน เงินฉันขอบคุณค่ะวันนี้จักรวาลให้1 ล้านขอบคุณจักรวาลให้1 ล้านฝังรูปฝังรอยลูกขนลุกว่ะ เห็นเงินข้างหลังไหมลูกรู้สึกสัมผัสจริงได้กลิ่นได้ยินเสียงของฉันทั้งนั้นกำลังไหลเข้าบัญชีฉัน1 นาที 8 วินะป้านเงินฉันทั้งนั้นของฉันทั้งนั้นเงินฉันทั้งนั้นของฉันทั้งนั้นไหลเข้ามาไหลมาแล้วไหลมาอีกไหลมาทีๆไหลมารัวๆเงินเก่าไม่ทันใช้เงินใหม่มาแล้วเด้ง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 เห็นยอดเงินเด้งลูก110,000 100,000 เข้าอีกแล้ว50,000เข้าอีกแล้ว3,000เข้าอีกแล้วเห็นจำนวนเงินค่ะได้กลิ่นค่ะหูได้ยินเสียงค่ะ สัมผัสจริงค่ะเหมือนกระทั่งเงินนี้มันคือเงินของหนูเองกำลังไหลเข้าบัญชีของหนูแบบไหลมาแล้วไหลมาอีกไหลมาซ้ำไหลมาซ้อนค่ะ เข้าบัญชีหนูยังคะหนูจะรู้สึกอย่างไรถ้าวันนี้เงินเข้าบัญชีหนู1 ล้านลูกขนลุกว่ะเฮ้ย มันปิดยอดที่วันนี้1 ล้านบาทหนูจะรู้สึกยังไงลูก เงินฉันทั้งนั้นขอบคุณ7หลักจักรวาลวันนี้ขอบคุณ10หลักจากจักรวาลวันนี้ขอบคุณเงิน8หลักจากจักรวาลวันนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณรู้สึกค่ะบัญชีหนูเลยครูเครื่องนับเงินหนูเลยเงินข้างหลังของหนูหมดเลยครู ขนลุกไหม ครูชอบฟังมากเลยนะ โอเคไหมโอเคไหม